จะมาถามดีๆครับไม่ได้ตั้งใจจะมาถล่มท่านแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานสภาก็ไม่มาประชุมตั้งใจใช้กลไกของรัฐสภาถามกระทู้ก็ไม่มาตอบ ผมรับไม่ได้
ผู้บริหารระดับสูงมาภูเก็ตหมดเลย ไม่มีใครอยู่กรุงเทพเลยในวันที่คนตาย new high เนี่ยค่ะท่าน
และนี่ก็คือสาเหตุที่ผมต้องยื่นญัตติด่วนเพื่อที่จะยุบสบค เหตุผลผมเป็นอย่างนี้ครับท่านประธานมีทั้งรัฐบาลมีทั้งสบคคนละความคิดคนละวิสัยทัศน์คนละแผนปฏิบัติคนปฏิบัติปวดหัว มีงบซ่อนงบประมาณประจำก็มีผมเป็นกรรมาธิการงบต้องถามเลย ทุกหน่วยงานที่มาเสนอตกลงคุณมีงบอันนี้แล้วคุณมีงบซ่อนอยู่ในพรกเงินกู้อีกด้วยป่ะผมคิดว่าข้อที่หนึ่งคุณต้องยุบสบคออกให้ได้กลับมาสู่วิธีคิดวิสัยทัศน์แบบปกติให้มันตรวจสอบได้ ยุบสบคเสร็จไม่พอท่านต้องปรับครม.ได้แล้วครับหารัฐมนตรีต่างประเทศที่เขาเก่งๆเข้ามาทำเรื่องวัคซีน diplomacy ทำเรื่องวัคซีน swap ท่านต้องหารัฐมนตรีมหาดไทยเก่งๆได้แล้วครับการกระจายความเสี่ยงมันไม่ใช่การที่กระจายคนออกไปข้างนอกมันต้อง bubble and seal ทำยังไงให้ตรึงคนอยู่ในพื้นที่ให้เร็วที่สุดแยกน้ำออกจากปลาให้เร็วที่สุดนี่คือการกระจายความเสี่ยงท่านต้องหารัฐมนตรีสาธารณสุขที่รู้เรื่องระบบสาธารณสุขจริงๆท่านต้องหารัฐมนตรีพัฒนาสังคมรัฐมนตรีแรงงานที่เขารู้เรื่องว่าการที่คุณไปเยียวยาด้วยเงินของประกันสังคมมันผิดวัตถุประสงค์ถึงเวลาต้องเอาคนรุ่นใหม่คนเก่งคนที่เขาเข้าใจ คนที่สามารถทำงานได้จริงจังคนที่เขาอยู่กับประชาชนมาตลอดพอได้ครม.ชุดใหม่คอขวดแรกที่จะต้องทลายลงณปัจจุบันฉุกเฉินที่สุดคือคอขวดของระบบสาธารณสุขตอนนี้ต่อให้มีไฟเซอร์มากองอยู่ในประเทศไทยหลายๆล้านโดสก็ไม่ทันแล้วครับไม่ทันขนาดไหนไม่ทันขนาดรองปลัดสาธารณสุขร้องไห้เอางี้ดีกว่าที่ รู้สึกหงุดหงิดแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจมากที่สุดก็คือการอัปเกรดห้องพยาบาลมีงบประมาณที่อนุมัติแล้ว 10,000 ล้านท่านประธานทราบไหมครับว่าจาก 10,000 ล้านนั้นใช้จริงไปเท่าไหร่ 3% ครับ 10,000 ล้านเบิกจ่ายจริงไปแค่380 ล้านถ้าจะพูดกันให้ชัดๆเครื่องช่วยหายใจ450 เครื่องซื้อมา37 เครื่อง ตอนแรกตั้งมาผมก็โมโหแล้วว่าตั้งมาแค่450 เครื่อง พอมาเห็นว่าสั่งซื้อไปแค่37 เครื่องไม่ถึง 30% นี่ผมไม่รู้จะพูดไง หมดคำพูด ต้องมีนักดนตรีที่เสียงไพเราะสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากปรับตัวแล้วปรับตัวอีกปรับตัวแล้วปรับตัวอีกจนกระทั่งไม่ไหวแล้วก็ตัดสินใจที่จะต้องกระโดดลงมาซึ่งผมได้แสดงความเสียใจแล้วก็ได้ขออนุญาตกับทางครอบครัวว่าจะขอมาอภิปรายและจะทำให้ดีที่สุดเพื่อหวังให้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเป็นเคสสุดท้ายกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยเราจะชนะวิกฤตแบบนี้ได้เราจะชนะด้วยวิทยาศาสตร์ครับเราต้องชนะด้วยเทคโนโลยีเราไม่สามารถที่จะชนะ ด้วยการทำมือชูสองนิ้วอะไรบางอย่างข้อขวดสุดท้ายในเรื่องของวัคซีน ประเทศไทยในเรื่องของวัคซีนไม่ว่าจะมองในมิติไหน ล้มเหลวหมดทุกมิติขั้นต่ำที่สุดที่นายกจะทำได้คือการหาวัคซีน mRNA อย่างน้อย100,000 โดส 200,000 โดส ให้กับหมอให้กับแพทย์ของเรา เขาคือ ปราการสุดท้ายในภาวะฉุกเฉินของประเทศเรา ถ้าเขาติดเหมือนอย่างที่เชียงรายถ้าเขาติดเหมือนอย่างที่อินโดนีเซียปราการสุดท้ายพัง แล้วถึงวันนั้นมันคือชีวิตของผมแล้วก็คือชีวิตของท่านแต่ผมอยากจะฝากส่งท้ายอย่างนี้ครับไม่ยุบสบคไม่ปรับครม.ก็ถึงเวลาที่ท่านจะต้องถอยแล้วครับเพราะว่าน้ำตาของคนเนี่ยเวลามันไหลออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำ แต่เวลาที่มันตกถึงพื้นเมื่อไหร่เนี่ย มันก็ลุกเป็นไฟได้เช่นเดียวกัน
ได้ได้ ให้นายกได้รีแลกซ์บ้าง